สวัสดีสวีดาท่านผู้ชมผู้น่ารักทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าจอมเวทสายซัพพอร์ตมันไม่รุ่งก็มุ่งสู่จอมเวทสุดแกร่งมันซะเลยแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเรื่องนี้ถ้าหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะเอาล่ะถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยเปิดเรื่องมาในตอนที่2นะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยภาพก็ได้ย้อนกลับไปในอดีตซึ่งก็จะเป็นในตอนที่พวกพระเอกเราเนี่ยยังเรียนในสถาบันเวทมนต์อยู่และดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับจะเป็นวันจบการศึกษาแล้วล่ะแต่ดูเหมือนว่าปาร์ตี้ของอเล็กหรือว่าพวกพระเอกเราเนี่ยยังไม่กลับมาเลยนะครับจาก dungeon นักศึกษาทุกคนเนี่ยก็ต่างคิดว่าพวกพระเอกเราเนี่ยคงจะตายห่ากันใน dungeon แล้วล่ะแต่ทางด้านผู้ที่เป็นอาจารย์เองนะครับเธอเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นในลูกศิษย์ของตนเองแหละนะว่าพวกเขาจะต้องกลับมาได้อย่างแน่นอนและในจังหวะนั้นเองครับทางด้านปาร์ตี้ของพวกอเล็กเนี่ยก็ได้กลับมาจริงๆซึ่งก็กลับมาแบบมอมแมมเลยนะครับแต่พวกเขาเนี่ยก็ยังสบายกันดีอีกทั้งพวกเขานั้นยังสามารถเคลียร์ dungeon ชั้นที่68ได้อีกด้วยซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าแม่งโคตรสุดยอดนักเรียนทุกคนเนี่ยก็ถึงกับตกใจเลยล่ะเพราะเดิมทีแล้วเนี่ยสถิติสูงสุดของสถาบันแห่งนี้ก็คือชั้นที่37แต่เพศของกูเนี่ยแม่งล่อไป60กว่าเลยแต่ทางด้านอาจารย์นะครับก็ได้มอบเกียรติบัตรในการจบการศึกษาของทั้ง4คนซึ่งคนแรกก็คือออเนสเรนอันดับ4ของโรงเรียนอันดับที่3คลาเซียแอนเนโรสอันดับที่2โยอาไฮเซนและอันดับที่1นะครับก็คือทางด้านอเล็กพระเอกของเรานั่นเองนะครับบอกเลยว่าแม่งโคตรเก่งและหลังจากจบการศึกษานี้เองนะครับดูเหมือนว่าทั้ง3คนนอกจากพระเอกของเราเนี่ยพวกเขานั้นอยากจะไปตั้งปาร์ตี้นักผจญภัยซึ่งแน่นอนครับว่าพวกเขาเนี่ยถ้าหากอยู่ด้วยกัน4คนแล้วล่ะก็บอกเลยนะครับว่าแม่งโคตรเก่งโคตรโหดอาจจะเป็นปาร์ตี้ที่แข็งแกร่งอันดับต้นๆของกิลด์นักผจญภัยเลยก็ว่าได้แต่พระเอกของเราก็ได้บอกกับทุกคนไปนะครับว่าเขาเนี่ยมีความฝันอยู่นั่นก็คืออยากจะเป็นจอมเวทของราชสำนักซึ่งทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ต่างเข้าใจพระเอกของเรานะครับเพราะว่ามันก็ดูจะมั่นคงกว่านั่นแหละนะซึ่งพระเอกของเราก็ได้ตอบไปพลางๆนะครับว่าเขาเองเนี่ยก็อยากจะให้พ่อของตนเองนั้นอยู่อย่างสบายแต่อีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็คือเขานั้นนะครับอยากจะตามรอยทางด้านอาจารย์ของตนเองและก็อยากจะเปลี่ยนแปลงทางด้านระบบภายในและทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้ตอบพระเอกของเราไปว่าพวกเขานั้นโอเคกับการตัดสินใจของอเล็กแต่ทว่าพวกเขาก็ได้บอกไปว่าหากวันไหนแล้วก็ที่พวกเขานั้นแข็งแกร่งจากการเป็นนักผจญภัยพวกเขาจะต้องกลับมาดึงตัวพระเอกของเราอย่างแน่นอนเพราะงั้นเตรียมตัวไว้ด้วยล่ะอเล็กซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ได้ตอบตกลงไปนะครับและแล้วภาพเนี่ยก็ตัดมาที่ปัจจุบันในตอนนี้นะครับพระเอกของเราแล้วก็น้องโยอานั้นหลังจากที่พวกเขาได้เคลียร์ dungeon ชั้นต้นๆมาแล้วเนี่ยก็ได้กลับมาฉลองกันนะครับและก็ได้คุยกันสัพเพเหระเลยล่ะหลังจากที่ไม่ได้คุยกันนานนะครับแต่ทว่าทางด้านน้องโยอาเนี่ยเดิมทีแล้วที่เป็นคนคออ่อนอยู่แล้วนะครับน้องได้ดื่มไปนั้นก็ถึงกับสลบเหมือดได้ล่ะและในจังหวะนั้นเองครับก็ได้มีชายร่างใหญ่โตเนี่ยเข้ามาข้างหลังพระเอกเราแถมมันยังดูเหมือนเมาอีกด้วยนะครับแล้วก็มาหาเรื่องพระเอกแถมยังดูถูกอีกนะครับว่าพระเอกเราเนี่ยเป็นแค่มือใหม่แท้ๆและก็ได้ฟาดขวดเหล้าใส่อเล็กนะครับแต่ทว่าอเล็กเนี่ยก็ทำการใช้เวทป้องกันเอาไว้ ซึ่งมันเนี่ยก็ได้บอกว่าไม่เบาเลยนะเนี่ยแต่ทว่านี่ก็เป็นเพียงการทดสอบเท่านั้นและเขาก็ได้ยื่นบัตรผ่าน dungeon ระดับสูงให้กับเขาแถมเขายังรู้จักพระเอกเราดีด้วยนะครับแปลกจังนะทั้งที่เป็นพวกหัวกะทิแบบนี้กลับมาเป็นนักผจญภัยแต่ทว่าเขาเองก็มีเงื่อนไขอยู่นะครับที่จะมอบบัตรผ่านนี้ให้กับพระเอกเราซึ่งในจังหวะนั้นเองครับน้องโยอาเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วล่ะและเมื่อน้องแหงนหน้าขึ้นไปมองเนี่ยกลับพบว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยมันคือ Guild Master ต่างหากล่ะและเงื่อนไขที่ว่านั่นก็คือการที่ให้พระเอกเรานะครับโชว์เวทมนต์หรือคือการต่อสู้กับทางด้าน Guild Master นั่นแหละเพื่อเป็นการทดสอบฝีมือนั่นแหละนะครับว่าคู่ควรไหมทางด้านพระเอกเรานะครับไม่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสเลยล่ะที่เขาจะตอบตกลงและทั้งคู่ก็ได้มาเตรียมตัวซัดกันแล้วล่ะซึ่งทางด้าน Guild Master เนี่ยก็ได้นำตัวไปอีกทีนึงนะครับเขานั้นมีชื่อว่าเรเวียสแตน Guild Master แห่งกิลด์นักผจญภัยฟรีเซลทางด้านอเล็กก็เคยได้ยินชื่อนั้นมาก่อนซึ่งชื่อนั้นก็คือนักผจญภัยที่อยู่ในปาร์ตี้ rank S แน่นอนครับว่าเขาก็ได้เกษียณมาเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ฝีมือเนี่ยแม่งน่าจะโหดน่าดูและทั้งคู่นะครับก็ได้ทำการเริ่มซัดกันแล้วล่ะโดยทางด้าน Guild Master นั้นก็ทำการใช้เวทเสริมพลังและก็ใช้เวทเสริมความเร็วนั่นเองครับพุ่งเข้าไปซัดเพคเราและถึงแม้ว่าเล็กจะใช้เวทโลบาเรียในการรับการโจมตีแต่นั่นก็ไม่เพียงพอในการรับแรงกระแทกพระเอกกูเนี่ยถึงกับลอยไปติดกำแพงเลยล่ะแต่ทว่าการโจมตีนั่นเองนะครับมันก็ทำให้พระเอกเราเนี่ยนึกได้ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ใช่จอมเวทแห่งราชสำนักอีกต่อไปเพราะงั้นพระเอกเราเนี่ยมันจะเริ่มเอาจริงแล้วล่ะและแล้วเขานะครับก็ทำการเสกดาบออกมาและก็ได้พุ่งเข้าไปซัดกับทางด้าน Guild Master แต่ก่อนที่จะถึงตัวนะครับทางด้านอเล็กเนี่ยก็ทำการใช้เวทมนต์ Thunderbolt ซึ่งก็ได้ stun ทางด้าน Guild Master เอาไว้และก็ได้พุ่งดาบเข้าไปโจมตีซึ่งแน่นอนครับว่า Guild Master เนี่ยก็ถึงกับชื่นชมเลยล่ะเพราะเขาคิดไม่ถึงเลยล่ะว่าพระเอกเราเนี่ยมันใช้ Thunderbolt stun เขาและนั่นมันก็ทำให้ทางด้าน Guild Master เนี่ยเริ่มอยากจะเอาจริงแล้วล่ะเขาเลยทำการใช้ artifact ชิ้นโปรดซึ่งมันก็จะเสริมพลังหมัดของเขาเลยล่ะแถมยังใช้เวท Jet Boost ในการ boost เข้าไปโจมตีพระเอกเราอย่างรวดเร็วเลยนะครับและพลังโจมตีของเขาเองเนี่ยแม่งก็รุนแรงชิบหายถ้าหากอเล็กรับการโจมตีแบบตรงๆแล้วล่ะก็บอกเลยนะครับว่าแม่งเดี้ยงแน่นอนและไม่ว่าอเล็กนะครับจะทำการใช้เวทมนต์อะไรใส่ทางด้าน Guild Master เนี่ยเขานั้นก็ไม่เป็นอะไรเลยล่ะแถมไอ artifact มันของเขาเนี่ยมันยังทำการ healing อีกด้วยซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าถ้าหากต่อสู้ไปนานๆเนี่ยพระเอกเราจะต้องเสียเปรียบอย่างแน่นอนซึ่งทั้งคู่นะครับก็ได้ซัดกันมันแบบนัวเลยล่ะซึ่งมาซัดกันไปกันมาสักพักนึงนะครับทางด้านพระเอกเราเนี่ยจู่ๆก็ได้พลังเวทหมดเรียบร้อยและได้ทำการหมดสตินอนฟุบลงไปเลยล่ะทางด้าน Guild Master เนี่ยก็ถึงกับงงเลยนะครับแต่ถ้าว่าพระเอกเรามันทำได้ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าเก่งแล้วล่ะพอเขาสามารถทำให้ Guild Master เนี่ยถึงกับอยู่ในสภาพสะบักสะบอมกันเลยทีเดียวในจังหวะนั้นเองครับทางด้านเรนเนี่ยก็ได้โผล่มาซึ่งเขานะครับเมื่อเห็นแบบนั้นเนี่ยก็ถึงกับตกใจเลยล่ะที่พระเอกเรามาถึงที่นี่แล้วซึ่ง Guild Master ก็ได้บอกไปนะครับว่าจะบัตรผ่านหรืออะไรนะก็เอาไปเถอะนะเพราะพระเอกเราเนี่ยแม่งเก่งถึงขนาดนี้และในระหว่างที่พระเอกเรานะครับกำลังหมดสติอยู่นั้นทางด้านเรนและก็น้องโยอาเนี่ยก็ได้คุยกันนะครับซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องราวของอเล็กที่เขานั้นได้เข้าไปรับใช้ในวังถึง4ปีเลยล่ะและพวกเขาเนี่ยก็โมโหใหญ่เลยล่ะนะครับแถมยังอยากจะไปจัดการพวกรัชทายาทอีกด้วยที่พวกมันกล้าทำอะไรแบบนี้กับพระเอกและเมื่อคุยกันไปได้สักพักนะครับทางด้านอเล็กเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมาเรียบร้อยแล้วล่ะและหลังจากฟื้นมานะครับเขาก็ได้พบกับเรนหลังจากที่ไม่ได้พบกันมานานซึ่งเรนเองนะครับก็ได้บอกว่าพวกเราเนี่ยไปแก้แค้นกันเถอะนะไปแก้แค้นพวกองค์รัชทายาทที่มันทำให้นายเนี่ยต้องเสื่อมเสีย มันกล้าดียังไงมาทำกับอเล็กของพวกเรา ทางด้านอเล็กไม่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาได้ห้ามไปและก็ได้บอกไปนะครับว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะไปยุ่งแล้วล่ะนะ และอีกอย่างเขาเองก็อยากจะมาผจญภัยกับทุกคนอีกด้วย เขาก็ไม่อยากจะคิดอะไรแล้วล่ะนะครับ และอีกอย่างมันก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ทางด้านเพจเราเนี่ยสามารถเคลียร์ dungeon ระดับสูงๆได้ ทางด้านเรนไม่ได้ยินแบบนั้นครับ เขาเองเนี่ยก็เริ่มมีไฟฮึดสู้แล้วล่ะ และก็ได้บอกกับพระเอกของเราไปว่างั้นพวกเรามาตอกหน้ามันกลับไปเถอะนะ โดยการเป็นนักผจญภัยที่แข็งแกร่งที่สุด ทางด้านอเล็กก็ได้เห็นด้วยนะครับกับคำพูดนั้น และแล้วภาพเนี่ยก็ตัดไปทางด้านพวกเหล่า guild master ซึ่งในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่านักผจญภัยหญิงคนหนึ่งนั้นเธอจะได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมากเลยล่ะ แถมดูเหมือนว่าเธอคนนี้นะครับจะอยู่ปาร์ตี้ระดับ rank S อีกด้วย และก็ดูเหมือนว่ามันจะมีเรื่องใหญ่อะไรเกิดขึ้นนะครับที่ dungeon จนทำให้เธอเนี่ยถึงกับบาดเจ็บหนัก เธอก็ได้บอกนะครับว่าช่วยเรียกสมาชิกทุกคนมารวมตัวกันที ซึ่งหลังจากนั้นเองครับทางด้าน guild master เนี่ยก็ได้เรียกทุกคนเข้ามา และดูเหมือนว่า guild master เนี่ยก็ได้บอกไปว่านี่มันคือเหตุการณ์ฉุกเฉินนั่นก็คือการที่พวกเขาเนี่ยจะต้องตั้งปาร์ตี้แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือเหล่าสมาชิกใน dungeon สถานที่ก็คือชั้นที่ 64 dungeon พิฆาตแทงทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นครับก็ต่างตกใจกันเลยล่ะเพราะมันเป็นชั้นที่ค่อนข้างลึกมากๆเลยล่ะนะและภาพนะครับก็ตัดไปที่ทางด้านพระเอกของเราซึ่งตอนนี้นะครับเขาเนี่ยก็กำลังเครียดอยู่เลยล่ะแต่ในจังหวะนั้นเองครับก็ได้มีสาวเบิ่มๆคือลือเนี่ยโผล่มาตรงหน้าเขาซึ่งนั่นก็คือน้องคลาเซียนั่นเองนะครับและแน่นอนครับว่าหลังจากที่ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันนานก็ได้ทักทายถามถึงสารทุกข์สุขดิบอะไรต่างๆกันและดูเหมือนว่าพระเอกของเราเนี่ยมันจะสภาพมอมแมมอยู่นะครับในตอนนี้น้องคลาเซียจะทำการใช้เวทฮิลเนี่ยให้กับเขาและนั่นก็จะทำให้ทางด้านอเล็กเนี่ยกลับมาเป็นปกติเลยล่ะอีกทั้งเสื้อผ้าของเขานั้นมันยังกลับมาสะอาดอีกด้วยซึ่งก็เป็นเวทมนต์ที่โคตรสะดวกเลยนะครับและน้องคลาเซียเองเนี่ยก็เข้าใจในตัวพระเอกของเราดีนะครับและน้องก็ได้บอกอีกว่าถ้าหากมีเรื่องอะไรทุกข์ใจแล้วก็สามารถมาคุยกับน้องได้เลยนะครับและในจังหวะนั้นเองเรนแล้วก็ทางด้านน้องโยอานะครับก็ได้โผล่ออกมาพร้อมกับตะโกนไปว่าพวกเราน่ะได้เวลาออกผจญภัยแล้วล่ะซึ่งพระเอกเราก็ได้ถามรายละเอียดเลยล่ะนะครับและดูเหมือนว่า dungeon แห่งนั้นเนี่ยก็จะเป็น dungeon ที่พวกพระเอกเราเคยไปตะลุยมาก่อนหน้านั้นซึ่งที่นั่นเนี่ยก็ใช้เวทรักษาไม่ได้นะครับและใช้ได้เพียงแค่ potion รักษาเท่านั้นซึ่งน้องโยอาก็ได้อธิบายรายละเอียดต่างๆให้กับพระเอกเราฟังนะครับและก็ได้บอกอีกว่าพวกเรานั้นจะต้องไปช่วยเหลือทุกคนที่เป็นสมาชิกกิลด์ที่อยู่ใน dungeon ในตอนนี้และการต่อสู้กับบอสในชั้นนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องอาศัยพลังพระเอกของเรานะครับซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็อยากจะไปช่วยนะครับแต่เขาก็คิดมากเรื่องที่เขาเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในกิลด์นี้และก็ได้บอกไปนะครับว่าเขานั้นยังไม่มีสิทธิ์หรอกนะแต่น้องโยอาก็ได้บอกไปนะครับว่ากิลด์ของพวกเธอเนี่ยได้รับเลือกแล้วล่ะเพราะงั้นพวกเราไปกันเถอะนะยังไงนายน่ะก็คือหนึ่งในสมาชิกของปาร์ตี้นี้อยู่ดีนอกจากนายแล้วน่ะจะเป็นใครได้อีกล่ะที่จะร่วมปาร์ตี้และช่วยเหลือทุกคนมาได้และปาร์ตี้ที่แข็งแกร่งอย่างพวกเราก็คู่ควรกับจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างนายอยู่แล้วซึ่งคำพูดเหล่านั้นเองนะครับก็ทำให้อเล็กเนี่ยถึงกับมีกำลังใจเลยล่ะและก็ได้พร้อมจะช่วยเหลือและยืนหยัดกับทุกคนและในตอนนี้เองนะครับทั้ง4คนเนี่ยก็ได้มาถึง dungeon แล้วล่ะและก่อนที่จะเข้าไปทุกคนก็ได้รำลึกถึงวันวานที่พวกเขาได้ทำการลุย dungeon ด้วยกันและในครั้งนี้เองแหละนะครับที่พวกเขานั้นจะทำการลุยมันอีกครั้งหนึ่งและพวกเขาจะต้องเป็นนักผจญภัยอันดับหนึ่งให้ได้เลยและแล้วนะครับก็ได้จบตอนที่2สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ